จะไปไหนกัน
ไปโรงเรียนจ้ะ
เอาขึ้น
นั่นแหละ ครั้งแรกที่ฉันเจอกับลุงชัย ลุงสำล้อขี้เมา
ลุง พรุ่งนี้มารับอีกนะ
ถึงจะแก่จะเมา แต่ลุงไม่เคยสาย ไม่เคยขาด
โอ้ยลงมาได้ยังไงลูกเอ้ยอ้าวสวัสดีบ๊ายบาย
ไม่มีสักวันในชีวิต ที่ลุงชัยจะไม่มา
รอนานไหม
ปีแล้ว
เวอร์ไปละ
ถึงแม้เวลาจะเปลี่ยนแปลงได้ทุกอย่าง แต่ลุงชัยไม่เคยเปลี่ยน
เอามือเร็วเต้นออกมาเร็วทำไมหรอ
นิดกลับบ้าน เดี๋ยวลุงไปส่ง
นิด ขึ้นรถ เฮ้ย เจอกันที่เดิมนะ ที่ที่ไม่มีลุงคนนี้อยู่อะเช็คอะไรขนาดนี้เอาคืนมาได้แล้ว
นี่ เอามานี่
ตบหลังกูทำไม
เรื่องของผมป่ะ
มึงไปเลยนะ ไปเลย ไป
รีบไปเลยไป พากันกลับไปเลยไป
ไปเลย
ลุง ลุงยังขี่ไหวอยู่อีกเหรอ
ดูนิด
ขา
โตขึ้นหนูอยากจะเป็นอะไร
หนูอยากจะเป็นคุณหมอค่ะ
โอ้โห คุณหมอเลย เอาอย่างนี้ลูก ให้ลุงส่งจนกว่าจะจบหมอเลยเนาะ
ค่ะ
โอเค ลุงรับปากหนูแล้วนะ
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อว่าสามล้อเก่าๆของลุงชัย จะพาฉันมาไกลขนาดนี้
ขอบคุณค่ะลุง